ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นเลขประจำวันที่ 25 เดือนมีนาคมวันนี้ครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านหนองบัวพิชญ FC กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดมี 2 ยักษ์ใหญ่ในไทยลีกครับเล็งที่จะคว้า 2 แข้งของทางด้านพญาไก่ชนเข้าไปเสริมทัพในฤดูกาลหน้านะครับอย่างไรก็ตามครับถือเป็นปีที่ผลงานส่วนตัวของพวกเขาครับดีเกินคาดครับสำหรับทางด้านลีออน เจมส์และทางด้านจิรพันธ์ ผาสุขขันธ์ครับถึงทั้งสองคนครับกำลังที่จะหมดสัญญากับทางด้านหนองบัวพิชญ FC ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ครับแต่โดยล่าสุดทีมงานครับได้รับข้อมูลออกมานะครับว่าทีมยักษ์ใหญ่ในลีกสูงสุดครับที่อยากได้ตัวพวกเขาเข้าไปร่วมทีมนะครับ ซึ่งโดยทั้งนี้ครับล่าสุดครับทีมดังกล่าวครับค่อนข้างที่จะมั่นใจครับในศักยภาพของดาวเตะทั้งสองคนครับโดยมองว่าทางด้านลีออน เจมส์เป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่แข็งแกร่งครับและออกบอลยาวได้อย่างยอดเยี่ยมส่วนทางด้านจิรพันธ์ ผาสุขขันธ์นั้นครับเป็นแข้งที่มีสปีดจัดจ้านเหมาะกับการนำไปเสริมเป็นอาวุธทางริมเส้นเป็นอย่างมากเลยครับและสำหรับทางด้านลีออน เจมส์นั้นครับเคยผ่านการเป็นดาวรุ่งของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อยู่ 18 ปีก่อนจะย้ายมาค้าแข้งไทยลีกกับสโมสรราชบุรีมิตรผล FC และสโมสรบ้านเกิดครับอย่างทางด้านสุโขทัย FC ครับซึ่งเจ้าตัวครับมีส่วนพาทีมเลื่อนชั้นกลับมาเล่นในลีกสูงสุดได้สำเร็จก่อนจะย้ายเข้ามาร่วมทัพพญาไก่ชนในฤดูกาลนี้แหละครับส่วนทางด้านจิรพันธ์ ผาสุขขันธ์นั้นครับได้ยิงวัย 28 ปีครับเริ่มสร้างชื่อในวงการขาสั้นกับโรงเรียนจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยครับในจังหวัดชลบุรีพร้อมทั้งยังได้ลงเล่นในลีกอาชีพครั้งแรกกับสโมสรกบิน FC ก่อนจะย้ายไปค้าแข่งกับสโมสรอย่างทางด้าน MOS สุรากรยูไนเต็ดเป็นเวลา 3 เดือนต่อมาครับในฤดูกาล 2020 ครับได้แจ้งเกิดเต็มตัวในลีกพระรองครับกับทัพของทางด้านเสือป่าราชาสโมสรนครปฐมยูไนเต็ดครับและในซีซั่น 2021 ได้ถูกทางด้านหนองบัวพิชญ FC ครับคว้าตัวเข้ามาร่วมทีมจนถึงฤดูกาลล่าสุดเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเราไปต่อที่ตรงฝั่งของทางด้านช้างศึกกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านมาโน่ โพลกิ้งสั่งทางด้านช้างศึกครับจับตากองหน้าของทีมชาติซีเรียครับและออกมายอมรับเลยครับว่าทุกคนพร้อมลุยเต็มที่เลยครับโดยเมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมาครับเวลา 21 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับที่สนามของทางด้านซาบาอาสเตเดียมครับประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับได้ลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายครับเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะฟาดแข้งตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ครับโดยการเจอกับทีมชาติซีเรียเลยครับซึ่งโดยทั้งนี้ครับตลอดการซ้อม 1 ชั่วโมงครับทีมได้เน้นไปที่การฝึกซ้อมแทคติกครับและการจับสกอร์หลังการซ้อมครับล่าสุดทางด้านมาโน่ โพลกิ้งได้ออกมาเปิดใจเลยครับว่าความพร้อมของทีมตอนนี้ครับก็ถือว่าดีเรามีการซ้อมที่ดีครับเรามาอยู่ที่นี่เรามีการวิเคราะห์เกมและเตรียมความพร้อมทุกคนพร้อมหมดครับทีมชาติซีเรียครับเป็นทีมที่อันตรายครับมีผู้เล่นค้าแข้งอยู่ในต่างประเทศหลายคนมีกองหน้าที่อันตรายครับที่เล่นอยู่ในลีกของทางด้านซาอุอาระเบียและทำประตูได้เยอะครับเป็นตัวที่อันตรายต้องระวังให้ดี เราต้องมีสมาธิครับกับเกมนะครับและหวังว่าจะทำผลงานได้ดีในเกมของเราและเราก็เก็บชัยชนะให้ได้ครับเพื่อเป็นการไต่ระดับ ranking ขึ้นไปอีกเลยครับตัวผมเองครับและนักวิเคราะห์อย่างทางด้านรูอีสครับและทีมพยายามที่จะศึกษาคู่แข่งทีมชาติซีเรียครับแต่พวกเขาครับมีโค้ชใหม่ที่เข้ามาคุมทีมเป็นเกมแรกของพวกเขาซึ่งไม่ง่ายเลยครับที่จะคาดเดาแนวทางของเขาที่จะเล่นในวันนี้เลยครับแต่อย่างชัดเจนขึ้นครับในเวลาที่เกมเริ่มขึ้นครับเราก็พยายามที่จะเตรียมความพร้อมหลายสถานการณ์จริงๆครับเน้นไปที่ทีมของเรามากกว่าครับเราเล่นได้แบบของเราที่เราซ้อมไว้ก่อนเลยครับหวังว่าวันนี้ครับแฟนบอลชาวไทยครับที่อยู่ที่เชียร์เราครับและแฟนบอลทางบ้านที่มีทีวีมาเชียร์เราครับเพราะว่าวันนี้เลยครับจะเป็นวันหยุดด้วยหวังว่าแฟนบอลทุกคนครับก็จะเข้ามาช่วยพวกเราให้ทำผลงานได้ดีขึ้นเลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับนัดแรกที่จะพบกับทีมชาติซีเรียครับที่สนามอย่างทางด้านซาบาอาร์ตอารีสเตเดียมเมืองของทางด้านดูไบครับในคืนวันที่ 25 มีนาคมครับคิกออฟเวลา 1 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยในช่วงค่ำคืนนี้แหละครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายกันวันนี้ครับเราไปปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของผู้อำนวยการของทางด้านกวางโซหมาไพกันหน่อยครับอย่างทางด้านผู้อำนวยการปั่นครับหรือทางด้านคุณชินวัฒน์ชินวุฒิประกาศขอยุติบทบาทครับเป็นผู้อำนวยการของสโมสรลีโอเชียงรายยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการเลยครับโดยล่าสุดเลยกันนั้นครับเจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยเปิดใจผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเลยครับว่าสวัสดีทุกท่านเป็นเวลากว่า 12 ปีที่ผมได้ร่วมก่อตั้งและเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ดผมขอแจ้งทุกท่านให้ทราบเลยครับวันนี้เป็นวันที่ผมต้องยุติการทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดในการทำทีมฟุตบอลนั้นครับไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยครับพวกเราครับผ่านอุปสรรคต่างๆมามากมายฝ่าฟันจนก้าวขึ้นไปอยู่ยังจุดสูงสุดแห่งความสำเร็จมาด้วยกันร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ครับและเกียรติยศของสโมสรทีมเชียงรายยูไนเต็ดและเป็นส่วนหนึ่งครับในสโมสรครับที่ได้รับแชมป์ทุกแชมป์ของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นแชมป์ไทยลีกแชมป์เอฟเอครับแชมป์ลีกครับรวมไปถึงแชมป์ไทยแลนด์ใช่ไหมครับอีกทั้งครับยังเป็นตัวแทนของประเทศไทยครับในการเข้าไปแข่งขันรายการของทางด้าน AFC แชมเปี้ยนลีกอีกหลายสมัยด้วยกันเลยครับตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นครับผมได้ทำงานกับสโมสรมาโดยตลอดมีความทรงจำดีๆมากมายครับและประสบการณ์ที่ผมได้รับครับและสิ่งต่างๆที่ผมได้เรียนรู้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญครับในการเติบโตขึ้นมาของผมครึ่งหนึ่งของชีวิตครับผมอยู่ที่นี่ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่เป็นส่วนหนึ่งที่มีค่ามากที่สุดในช่วงชีวิตของผมครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นหมายเลข 12 ทุกท่านที่ตามมาเชียร์ตามมาให้กำลังใจกันเสมอมาเจ้าหน้าที่ทีมครับนักเตะและสตาฟโค้ชทุกคนที่คอยสนับสนุนใจดีทั้งหมดครับที่ผลักดันให้ผมก้าวขึ้นมาอยู่จุดตรงนี้ครับขออยู่เคียงข้างกันในวันที่สุขที่สุดครับและคอยเป็นกำลังใจในวันที่ผิดหวังที่สุดเลยครับหลังจากนี้ครับผมได้ยุติการเป็นผู้อำนวยการของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับผมมีบทบาทและหน้าที่ใหม่ที่จะต้องรับผิดชอบเพื่อที่จะอาสาก้าวขึ้นมาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะพัฒนาจังหวัดเชียงรายครับให้เจริญก้าวหน้าทุกมิติในบทบาทใหม่ครับในเส้นทางการดำเนินชีวิตของผมยังอีกยาวไกลและเป็นเส้นทางพิสูจน์ตัวของผมเองครับกับพี่น้องชาวเชียงรายในฐานะของทางด้านว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงรายเขต1พรรคก้าวไกลเลยครับผมรักครับและผมศรัทธาในสโมสรฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ดครับยังคงเป็นกำลังใจทุกคนในก้าวต่อไปเพื่ออนาคตครับหากหัวใจของคุณยังเป็นสีส้มสักครั้งหนึ่งมันจะเป็นเช่นนั้นตลอดไปเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ